สวัสดีครับผม ohmza นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น chapter สาม ระดับ Hardcore ในเกม The Last Place กันต่อเลยครับผม ตอนนี้จะไม่หลงนะครับมาฝั่งนี้เลยเล่นได้สูงสุด สี่ คน รอโหลดสักครู่ครับอันดับแรกมาอ่านหนังสือก่อนนะครับ แล้วก็หาไอเทม สี่ ชิ้นครับผม เคลียร์ กระจายกันเลยครับ ไปที่จุดเนียนก่อน ผมได้มาลองเล่นบ้างเหมือนกันนะครับ ครบหรือยัง อันนี้คุณผู้ชมได้ออกมาจากหน้าต่างนะครับกำลังไปหาคนที่ชื่อบิลซ่าใน chapter สองครับผม เป็นแนวเขาวงกตนิดนึงนะครับ อันนี้ผมเบี่ยงซ้ายจากจุดเกิดเลยครับผม อาจจะมาเจอกันก็ได้ มีใครตามมาหรือเปล่าโอเค ผู้สร้างน่าจะไปอีกฝั่งหนึ่งผมอาจจะมาผิดทางก็ได้ครับ ตอนนี้เริ่มมีความกระตุกแล้วล่ะ ถ้าทางกระตุกคิดว่าใช่ครับ น่าจะใกล้เจอผีครับผม นี่ครับบิลซ่า เบี่ยงซ้ายอย่างเดียวจากจุดเกิดนะครับแต่ตัวละครนี้เขาไม่พูดอะไรเลยครับ แล้วก็หายตัวไป คิดว่าไม่น่าจะใช่คนปกติแล้วล่ะ รอบนี้คือห้ามพลาดนะครับ แต่ตัวด่านเหมือนเดิมทุกอย่างครับผม เพิ่มเติมคือชีวิตเดียวเท่านั้น ทางผู้สร้างได้ตั้งใจทำขึ้นมาให้เล่นง่ายขึ้นจาก chapter ก่อนๆครับ ที่ต้องใช้ความอดทนอย่างมากครับ นี่ผมใช้คัมภีร์เลยละกัน เริ่มเกมมาก็เบี่ยงขวานะครับ แต่ระวังตัวละครมุมใจเอ๋ละกันค่อยๆไป เนี่ยไปเลยก็ได้ครับส่วนซ้ายนี่ เห็นแวบๆ โดนซูมแย่แล้ว มันเห็นไกลอยู่นะ ไปหลบ safe zone ก่อน โอเค จุดแรก ตามแผนที่ที่เขาให้เลยครับ แอบลึกๆเลยนะครับ safe zone คือคริสตัลครับผม เราเช็ค stream หายนะครับ เปิดแชทไว้ก่อน ไม่ใช่บิวซ่าคนเดิมแล้วครับ โดนควบคุม ถ้ามีคนรอดจะดีมากครับได้หลายคน โอเค มาแล้วครับ ไปเลยครับ ตรงไปเลย ทางนี้เลยครับ มีคำพูดบอกอยู่ ไอเทมลิงก์กันครับ กดไปเลย ประตูตรงนี้ ถ้าลืมหยิบมานี่ลำบากเลยครับ safe zone ไม่มีจริงๆ เปิดเปิดเปิด ปึ๊บ ทีสองนะครับ ทางออกจะอยู่ฝั่งตรงข้ามตรงนี้เลยครับ อ้อมไปนิดนึง ให้ตัวละครไปก่อน เหมือนเข้าไปข้างในเปล่า จังหวะสั่นแป๊บนึง ให้ตัวละครไปขวาคือจบครับ คุณผู้ชม แต่ตัวเนี้ยมี skill วนครับ เราให้ไปสักพักหนึ่งให้เลี้ยวไปก่อน ไปเลยก็ได้ครับ ตามตัวแทงไป เบี่ยงซ้ายไปเลย ตรงซ้ายนี้โอเค ตามผู้สร้างคือจบครับ จบแล้วครับใน part แรก แป๊บหนึ่งพลังงานหมด ทางออกอยู่ตรงนี้เลยนะครับ Exit is here ไขไปเลยครับผม เรียบร้อยครับจบใน part แรก เดี๋ยวกันต่อ part สองนะครับ นี่คุณผู้ชมก็หนีจากตัวละครบิลซ่าครับมาเจอตัวละครใหม่แล้วล่ะ เพราะเราไปควบคุมอะไรเขาไม่ได้แล้ว ดูกันเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวผมเคลียร์ขวานแล้วกันช่วยๆกัน รอ cutscene ให้จบก่อนเดี๋ยวทำการตกลงก่อนนะครับ ไปสองไปสองเดี๋ยวผมเคลียร์ชั้นล่างให้ อันนี้ได้ข้อมูลมาจากคุณผู้ชมนะครับว่าชั้นล่างจะมีอยู่สองอันข้างบนมีสี่อันครับผม เก็บอันนี้ง่ายๆก่อน แย่แล้ว แย่แล้วไปเร็วอุ้ยอุ้ยช่วยด้วยห้ามช่วยอะไรทั้งสิ้นเราเข้าอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยมุมใจเอกเกือบครับผม โอเคฝากซ้ายด้วย เกือบพลาดนะครับมุมใจเอกเมื่อกี้ คนแทงละกัน ต้องดูนะครับบางทีคนแทงโดนซูมเขาวิ่งเราก็ต้องวิ่งตามเขากลับนะครับ เผื่อเขาอาจจะล่อผีมาก็ได้ ฟังเสียงเท้าเป็นหลัก ปึ๊บ เก็บหนึ่งนะครับ หรือว่ามีสองอันไม่แน่ใจน่าจะสองอันนะครับ มันจะ warp เลยคุณผู้ชมอยากลองปึ๊บนี่ไง warp เลย ไม่ตายนะครับเดี๋ยวไปวางก่อนอันแรก เบอร์หกนะครับ ปึ๊บ หกเคลียร์ เหลือห้าอันครับผม วางไปเลยครับ ไปทางด่วนทางด่วนนะพี่ เดี๋ยวผมรับผิดชอบทางขวาแล้วกันเดี๋ยวไปดูชั้นสองก่อนมีอยู่สองอันอ๋อสีแดงคือจุดเกิดผี จากคัมภีร์ผมก็นึกว่า item มันคือจุดเกิดตัวละครนะครับ นี่ผมต้องไปชั้นสองแล้วล่ะทางขวามีอยู่อันนึงนะครับ ฝั่งขวามีน้อยมากโอเคได้มาสาม ผมจะรับผิดชอบด้านบนเองเข้าไปลึกอยู่นะ ดูอันตรายมาก safe zone นั้นผมตรงไปก่อน safe zone เป็นตรงคล้ายๆรูหนูนะครับ โอเคเราไปวาง ได้มาแล้วสามผมวางเป็นหนึ่งเป็นสี่เนาะยังขาดอยู่ เหมือนตัวมินนี่ไม่ค่อยได้ยินเสียงเท้าแต่ดูจากตรงนี้ได้นะครับ นี่ไงมีคนมาแล้วโอเค เดี๋ยวพลังงานก่อนระวังมุมใจเอ๋ ฟึบ ขวาเคลียร์นะครับโอเค โอ้แย่แล้ว ลงไปแล้วลงไปแล้ว เสียงเท้าชัดเจนมาก ฝากทางซ้ายด้วยนะครับ รู้สึกว่าทางซ้ายจะเยอะกว่า แต่ตรงนี้ละกันเข้า safe zone แล้วตรงดีกว่า น่าจะปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวฝั่งซ้ายนะครับ โดนซูมไปเลยลุยไปเลยตรงไปเลยพี่ ความเร็วตัวละครเท่ากันนะผมว่าด่านต่อไปยากครับตัวละครเคลื่อนที่ไวกว่า ผมลองเล่นจาก normal คืออันนั้นคือ พลาดบ่อยสุดแล้ว มาครับอันสุดท้ายปิดจ็อบนะครับมันมีห้าหรือหกเหลือสี่ ไม่มีสี่นะครับ มีสี่ไหม โอเคดีมาก ปึ๊บ จบ part สองเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มาครับ part สุดท้าย บุกบ้านครับผม เดี๋ยวรอเนื้อเรื่องหายก่อนเดี๋ยวพิมพ์ตกลงกันนะครับ หลักๆที่ผมดูจากคัมภีร์เลยนะครับ ผมจะทำการหากุญแจแล้วเน้น safe zone แล้วกันถ้าพลาดก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว warp ร่วมอยู่ดี อันนี้เคลื่อนที่ไวแล้วนะครับ รอ cutscene แป๊บหนึ่ง ตามมานี่ก่อนอ๋อมันต้องรับ cutscene หรือเปล่า โอเค มารับโทรศัพท์ก่อน คิดว่าใครมาบุกบ้านเธอนะครับ เสียงใกล้มากครับเหมือนเดิมครับฟัง step เท้า เหมือนจะวนด้วยนะครับระวัง hitbox ด้วยตัวละครนี้คิดว่าสามารถดึงได้นะครับ ตัวละครคุณผู้ชมหวังดีนะแต่เธอไม่เชื่อครับผม ประมาณว่าเจอใครก็จะจัดการให้หมดครับ วางสายไปแล้ว ฟังเสียงเท้า แถวนี้มัน safe zone ครับวิ่งไปก่อนได้ ปึ๊บ ได้กุญแจมา ฟังเสียงเท้า โอ้แย่แล้ว safe zone safe zone โอ้ย safe zone แย่แล้ว ไหนละ safe zone อะ ทางเข้าเร็ว อุ้ยอุ้ยว้าวอุ้ย อุ้ยเกือบ ถ้าไม่ใหม่ฝั่งคือเรียบร้อยครับเคลื่อนที่ไวจริง ฟังเสียงเท้าเหมือนเดิม ด่านนี้คิดว่าน่ากลัวสุดแล้วครับ ถ้าเล่นโซโล่คือน่ากลัวมากๆผมต้องไปไขประตูก่อน โอเค คนสร้างน่าจะไปเก็บ item มีกุญแจมีกุญแจ เอาไปแอบก่อน ตัวนี้ damage นะ ไปยากมาก เก็บแล้วสองโอเค เสียงมาระวัง hitbox อุ้ย มันได้ยินเสียงเท้าครับเมื่อกี้มันจะวิ่งชนผมอยู่ ไปขวา จังหวะสวนทางกันนะครับ มีคนเปิดประตูแล้วโอเค น่าจะคนที่มากับผมด้วยกันนะครับ ยู ซี แป๊บหนึ่ง วนกลับจุดหนึ่งนะครับ โอเคได้ได้ได้ เห็นอยู่ ไปหลบตรงนี้ก่อน จุดเสี่ยงมากนะครับ ตรงนี้เก็บแล้วนะ เดี๋ยวต้องรอ pattern นะครับอย่างเดียว ถ้าจังหวะจุดเกิดน่าจะไปได้ เลี้ยว อาศัยการเดินเดี๋ยววน ไปจุดไหนก่อนดี ทันอยู่มั้ง ฟรีคืออะไร item หรือเปล่า นึกว่าอะไรฟรี กลับก่อนไหมอะ ตอนนี้ไม่มี safe zone เลยครับคุณผู้ชม ถ้า save แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เก็บแล้วกลับ เก็บแล้วกลับ ทำไปเรื่อยๆครับ ตรงกลางก็ยังไม่เข้าไปเก็บ ตอนนี้คือถ้าเก็บครบนะ ตัวละครคุณผู้ชมจะ warp เลยครับ เสียงเท้ามากนะครับ รอบหนึ่งประมาณนาทีกว่า วนรอบนะครับ เหมือนเดิม ทำเหมือนเดิม ตรงกลางคือ safe zone อยู่ครับห้องกลาง ปึ๊บ จะเสี่ยงดีไหม เซนไม่ดีเลย แย่ละ ฝากคนสร้างด้วยนะครับ เสียงฮงคือมีคนเก็บ เอ้า สวยครับผม ครบ เรียบร้อยครับผม จบภารกิจเลย อันนี้คือน่าจะเป็นอีกฉากจบหนึ่งครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะหนีออกจากที่นี่ได้ แต่ทุกอย่างยังไม่จบครับ จะต้องรอดูกันต่อไปครับผม ใช่ครับ สเต็ปน่ากลัวมาก อ๋อ เขาบอกว่าสามารถที่จะรีตัวแล้วก็โชว์ item ได้เลย และนี่ก็คือ item ในด่าน chapter สาม ระดับ hardcore ครับ ลักษณะจะเป็นแท่งคริสตัลแบบนี้เลยนะครับ ให้แสงสว่างโดยรอบเป็นสีฟ้านะครับ ขอบคุณเจ้าของ map แล้วก็คุณผู้ชมที่มาช่วยกันเล่น แล้วก็ทำให้ผมได้รับ item ครบทุกด่านของเกมนี้ครับ และนี่ก็คืออัปเดตล่าสุดของเกม The Last Place ครับ คุณผู้ชมสนใจมาลองเล่นกันได้ไว้เราดูกันต่อใน อี พี ต่อๆไปของเกมนี้ครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ